สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Prem Thai
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
ในปีนี้นะครับผมก็มี intro ใหม่แล้วนะครับผมขอขอบคุณ intro จากน้อง คนที่ไม่บอกชื่อนะครับผมนะ เพราะว่าผมเป็นคนแต่งเองเนาะ <coughs> ก็ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป เป็นหวัดหวัด What? What the fuck? ก็มีรายการใหม่นะครับผมก็คือรายการบันทึกจิรายุทธนะครับผมหรือว่า คือก็คือบันทึกจิรายุทธนี่คือเป็นรายการใหม่อะจากที่ผมตั้งเอง นะ แล้วก็รายการล่าสุดนะครับผมก็คือรายการ ไทยลีกเปสนะครับผมจะปิดลงตรงนี้แล้วนะครับผมเพราะว่า กันแบบงานมันก็มีเยอะนะครับผมจะมานั่งตัดต่อคลิปเดียวมันก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า คลิปหนึ่งผมตัดเป็นอาทิตย์ก็มีนะครับผม ก็คือแบบคลิป3นาทีอะไรกูก็ตัดเป็นอาทิตย์ก็มีแล้วนะครับผมก็คือเกิดแค่ขี้เกียจนะครับผม นะ แล้ววันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงเรื่อง ตอนที่ผมแบบ บันทึกจิรายุทธอ่ะก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมว่าผมอยู่จังหวัดอะไรนะผมอยู่จังหวัดยโสธรผมเกิดที่ยโสธรผมเรียนที่ยโสธร ก็ เรามาเข้าเรื่องกันเลย ตั้งแต่ผมเรียนมานะครับผมจะเล่าตั้งแต่ผมอยู่ป.1 นะผมจะเล่าตอนป.1 เพราะว่าถ้าเล่าตั้งแต่อนุบาลก็กูจำไม่ได้อะเป็นเด็กกูจำไม่ได้โอเค นะ ก็ตอนป.1 อะ ผมก็เข้าไปปกติเลยผมก็เข้าไปสอบแบบมีแม่ด้วย ก็คือผมต้องเข้าไปสอบ เพื่อจะได้เข้าโรงเรียน เป็นโรงเรียน เทศบาลนะเป็นโรงเรียนเทศบาล ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้เรียนนะครับผมออกแล้วนะครับผมก็ผมไปขึ้นม.1 ที่โรงเรียนอื่นนะครับผม นะผมก็ไปสอบตามปกติเลยครับผมสอบแบบนั่งหน้าตั้งตาแบบตึ้ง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 ไปฮะ ก็ได้ไปสอบ พอได้ไปสอบปั๊บ ก็สอบเสร็จอะไรเสร็จสับพูดง่ายคือเด็กฝากนะครับผมเด็กฝาก ผมนี่คือเด็กฝากนะครับผมเพราะว่าเกรดน้อยนะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาผมก็เป็นเด็กฝากปั๊บ เข้าป.1 ไปเรียนวันแรก วันที่เท่าไหร่วะ16พฤษภาหรือเปล่า ถ้าเป็น16พฤษภาปี2557ผมอายุ7ขวบพอดีเพราะว่าผมเกิด2550เนาะ ผมก็เรียนปั๊บตามปกติ ซึ่งเรียนไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ มันเริ่มจะแบบรู้จักกันเกือบหมดห้องแล้วแหละนะกับแบบพวกผู้หญิงอะไรบ้างก็มีหยอกล้ออะไรกันบ้าง นะก็ผมไปแอบชอบอยู่คนนึงนะเขาคนนั้นชื่อ A นะคะผมไม่ต้องไปค้นหาใน Google หรือไม่ต้องไปค้นหาในเฟซผมนะ เป็นเด็กหญิง A นะครับผมก็คือ ผมแอบชอบเขานะครับผมแอบชอบเขาแล้วผมก็ ในสมัยตะกี้นะครับผมสมัยที่ผมยังเป็นเด็กเด็กมากเด็กแบบเด็กอะเด็กเด็กคือเด็กอะ เด็กคือแบบเด็กมากนะครับผมก็คือ ผม เขียนกระดาษนะเขียนกระดาษ ตะกี้ผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกหรอกตอนป.1 อะก็คือ มันก็ ส่งกระดาษไปส่งกระดาษไปส่งกระดาษมามันก็ ฝากเพื่อนบ้าง นะครับผมถ้าไม่ฝากเพื่อนก็คือมึงจะส่งยังไงนะถ้ามึงแอบชอบกันมึงก็เขินนี่ครับผม แต่ว่า แลกแบบเป็นการแบบเสียเพื่อนนะครับผมก็คือถ้าเราคบแล้วนะครับผมเราต้องเสียเพื่อนแน่นอนฮะมันต้องเสียเพื่อนแน่นอน แต่ว่าเราต้องแลกนะครับผมเพราะว่าผมอยาก แบบมันอยากบอกความในใจกับคนคนนั้น นะ <coughs> ผม นะครับผม ก็แบบ ก็ตอนช่วงนั้นก็แอบชอบเด็กหญิง A อยู่นะครับผมพอคบกันไปสักเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่ง ผมเลิกกันกับเด็กหญิง A เพราะ สาเหตุไม่มีนะครับผมไม่มีสาเหตุ นะผมอยากเลิกนะพอผมเลิกกับเด็กหญิง A ได้ ช่วงนั้นคือมันเป็นช่วงทัศนศึกษาคือมันต้องไปวัดแต่ผมจำชื่อวัดไม่ได้แล้วก็ผมไม่มีขึ้นนะครับผมเพราะว่ากูจำไม่ได้อะ คือวัดอะไรกูจำไม่ได้นะแล้วก็ไปตลาดอินโดจีนนะครับผมที่จังหวัดมุกดาหารเนาะ แล้วก็ไปตามปกติแล้วครับผม ผมก็บอกชอบเขาบนรถเลย เขาชื่อเด็กหญิง B นะครับผมเด็กหญิง B นี่คือ เขาก็ไม่ได้สวยมากแล้วก็เขาไม่ได้อยู่ในเมืองด้วยนะครับผมก็คือ ผมก็แอบชอบเขา ก็ ตอนช่วงนั้นมันไม่มีโทรศัพท์เนาะตอนป.1 ผมยังไม่มีโทรศัพท์อ่ะ ผมก็ต้องส่งกระดาษไปให้เขาทุกวันทุกวันทุกวันเขาอยู่ห้องเดียวกันกับผมแน่นอนนะคนชอบกันต้องอยู่ห้องเดียวกันนะครับผมนะแต่ว่าถ้าชอบข้ามห้องเหมือนผมตอนปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่า กูโตแล้วนะ ก็ แล้วก็แบบเราจะได้ศึกษาไปเรื่อยครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ตอนกลับมาเนี่ยก็คือกิจกรรมใกล้เคียงกันเลยก็คือการเข้าค่ายลูกเสือนะครับผมนะกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยอยู่แล้วครับผมมันก็ต้องมีโกหกเพื่อนกันบ้างว่าต้องนอนโรงเรียนต้องอะไรใช่ป่ะใครเคยก็ต้องคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ให้ผมด้วย นะ ก็คลิปนี้คือการบันทึกจิรายุทธนะครับผม พูดต่อแล้วก็เราก็เล่นตามปกติเลยครับผมตอนป.1 นะครับผมเขาจะให้ล้วง เรียกว่าอะไรวะขนมอะไรวะ เขาเรียกว่าขนมอะไรวะ เป็นของหวานอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ สังขยาไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปที่ตรงนี้นะครับผมก็ ดูเอานี่แหละประมาณนี้นะครับผมก็ ธรรมดาปกตินะครับผมก็คือผมไม่เป็นคนที่ไม่กลัวแล้วนะ คือจะให้ผมไปจับอย่างนั้นผมก็ต้อง acting เป็นตามปกตินะครับผมก็ต้องแบบอ้าว เฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยไม่น่ากลัว ฮ่าเฮ้ฮูฮ่าอะไรประมาณนั้นนะครับผม ไม่น่ากลัว เพราะอะไรเพราะมันมีน้ำไงครับผมมันก็เลยไม่น่ากลัว แต่ว่าถ้ามันไม่มีน้ำ อาจจะเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงที่ผมน่าจะกลัวนะ อ่ะแล้วก็ผมก็เล่นตามปกติเลยครับผมแบบกินอาหารทำไม่ได้ทำอาหารนะครับเพราะว่าอยู่ป.1 มันก่อไฟไม่เป็นเนาะ ก็หลังจากนั้นนะครับผม คือ เข้าสู่แบบการปิดเขาเรียกว่าปิดกองนะครับผมปิดกองเปิดกองแล้วก็ต้องปิดกองนะครับเปิดกองผมไม่ได้เล่าเพราะว่าผมจำไม่ได้แต่ว่าปิดกองก็ทำตามปกติแล้วครับผมทำความเคารพแบบทำเสาธงอะไรธรรมดาปกติทั่วไปฮะทำความเคารพตอนประมาณ5ประมาณ4 โมงหรือเปล่า บ่าย 3 ถึง 4 โมงนะเท่าที่ผมจำได้ ก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผม แบบต้องอะไรประมาณนั้นนะ ก็ ผมก็ผ่านพ้นจากค่ายนั้นมาได้ ซึ่ง ผมไม่อยากเข้าค่ายนับตั้งแต่วันนั้น นะ แต่ว่าผมมาเริ่มสนใจเข้าค่ายตอนผมอยู่ป.2 นะแต่ว่าจะไม่จบป.1 แล้วมันมีอีกอันนึงก็คือ การ แข่งขันกีฬาสีประจำปีนะครับผมในโรงเรียน นะครับผมก็คือในโรงเรียนตามปกติทั่วไปของโรงเรียนนะครับผมโรงเรียน ต้องมี กีฬาสีควบคู่กันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีกีฬาสีเด็กมึงจะ ถ้าไม่มีกีฬาสีแล้วโรงเรียนคุณจะมีวิชาพละไว้ทำไม หรือสุขศึกษานะครับผมพละหรือสุขศึกษาแหละอ่ะ บางที่ก็เรียกไม่เหมือนกันบางที่แม่งก็เรียกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างวัดยโสเขาเรียกว่าวิชาพละนะครับผมพละศึกษา ก็ พอผ่านกีฬาสีนะครับผมกีฬาสีนี่คือเกิดเรื่องใหญ่มากนะครับผมก็คือการที่ผมไปต่อย เพื่อน ตดแรกไอ้เหี้ย กบร้อง อ่ะผมก็ไปต่อยเพื่อนธรรมดาปกติทั่วไปนะเขาจะต่อยแบบโป๊แป๊ะโป๊แป๊ะโป๊แป๊ะอะไรประมาณนั้นแต่ตอนป.1 กูมีสายเลือดนักสู้อยู่ โป้ง ฟันในหลุด ทำไงครับผม อย่างผมแล้ว ไม่ยอมให้มันตีคืนอยู่แล้วครับผมวิ่งเลยครับผมวิ่งวนหลายรอบจนมันเหนื่อย นะครับผมแต่มันมาขอโทษผมเพราะ ไม่รู้ <laughs> นับตั้งแต่วันนั้นมาไอ้เหี้ยมันกลัวผม นะครับผม มันกลัวผมตั้งแต่วันนั้นเลยก็คือ ไม่รู้มันทำไมกลัวผมนะ แต่ผมก็ไม่ได้หวนอะไรนะ อ่ะ ก็ผ่านมา แล้วก็ไอ้เพื่อนคนนั้นอ่ะมันไม่ยอมกูเว้ยคือแบบมันจะชกต่อยกูตลอดเลยก็คือวันนั้นก็คือเป็นวันของกูอะ น้ำขวดอะน้ำขวดโรงเรียนก็คือมันจะมีให้กรอกตลอดหรือไปซื้อนะครับผมส่วนมากผมจะซื้อเนาะ ผมก็แบบม้วนใส่ปาก พ่นพุ้ยลงนะครับผมพ่นใส่มัน2 วันติดเป็นไข้แม่มันมาแล้วมาบอกตากูแล้วตากูก็ด่ากู เอ้ยตากูไม่ได้ด่าตากูแค่บอกนะครับผม นับตั้งแต่วันนั้นมายายคนนั้นไม่ถูกกันกับกูเลยนะ เท่าจนถึงวันนี้ ก็ยังคุยกันอยู่นะครับผมไม่ใช่แบบเรื่องบาดหมางอะไรมากมายก็ขอโทษกันไปเสร็จสับ พอผมขึ้นป.2 มันมีเหตุการณ์ ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็รอติดตาม EP หน้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากช่องพี่ซีฟนะครับผมพี่ เซฟบุ๊กนะครับผมแล้วก็ชื่อช่องแกก็คือ หำเท่าแขน หำเท่าแขน Channel นะครับผมไปติดตามแกด้วยก็ขอบคุณมากนะครับที่โปรโมทช่องให้เนาะ ก็คอนเซปต์เราก็คือ กดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามแฟนเพจในเฟซผม IG แล้วก็ TikTok นะครับผมให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณมาก